ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
สำหรับอาหารมื้อเที่ยงของเราวันนี้นะครับ ก็คือร้านอาหารคุ้นลิ้นนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารพื้นเมืองนะครับ มีกิมมิคนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือตุ๊กตาไล่ฝนเมืองระนองก็คือเมืองฝนแปดแดดสี่นะครับร้านนี้นะครับเป็นมีร้านอาหารร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบรรยากาศดีๆนะครับ อยู่ใกล้กับน้ำแร่ร้อนรักษาวารินนะครับนะครับ ซึ่งร้านนะครับมีกิมมิคมากมายนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ ไว้ถ่ายรูปนะครับ ได้มาเช็คอินที่นี่นะครับ ขอแนะนำร้านนี้นะครับ ร้านคุ้นลิ้นระนองนะครับ
ร้านคุ้นลิ้นระนอง เป็นร้านอาหารเก่าแก่มากกว่า ยี่สิบ ปี และเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง คุ้นลิ้นเป็นร้านอาหารพื้นบ้านภาคใต้ที่มีหลากหลายเมนู รวมทั้งเมนูซีฟู้ดที่มีรสชาติอร่อย ให้นักท่องเที่ยวเลือกหาสั่งได้ตามใจชอบค่ะ ลักษณะโดดเด่นอีกประการหนึ่งของร้านคุ้นลิ้น นอกจากบรรยากาศการจัดร้านที่เรียบง่ายแล้ว ทางร้านยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆงามๆกับหุ่นต่างๆหลากหลายตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งตุ๊กตาไล่ฝนที่ลูกค้าสามารถนำไปเขียนหรือบรรยายอะไรก็ได้ แล้วนำไปติดไว้บริเวณจุดต่างๆภายในร้าน จังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่มีฝนตกชุกชุมมากที่สุดในประเทศไทย เลยได้มีชื่ออีกหนึ่งชื่อว่าเมืองฝนแปดแดดสี่ และที่มาที่ไปของตุ๊กตาไล่ฝนนี้มาจากประเพณีความเชื่อของคนญี่ปุ่นที่มักจะแขวนตุ๊กตาดังกล่าวไว้หน้าบ้านพร้อมอธิษฐานขอไม่ให้ฝนตกนั่นเองค่ะ อ้อ เกือบลืมไปร้านอาหารคุ้นลิ้นตั้งอยู่ที่ถนนชนระอุ ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนสาธารณะรักษาวารินค่ะ ถ้ามีโอกาสไปจังหวัดระนอง อยากให้คุณผู้ชมได้แวะเราไปชมบรรยากาศจริงๆกันเลยนะคะ
สำหรับบ่อน้ำบ่อน้ำแร่ร้อนระนอง รักษาวารินนี้นะครับ ผู้นะครับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ นะครับจะมารักษานะครับเพราะว่าระนองคือเมืองสุขภาพนะครับน้ำแร่ร้อนที่นี่นะครับเหมาะสำหรับการมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับผู้ที่มี อาการนะครับโรคผิวหนังนะครับปวดข้อปวดกระดูกนะครับหรือว่าฟื้นฟูร่างกายนะครับเหมาะสำหรับมาแช่นะครับที่นี่นะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือส่วนด้าน หลังผมนี่ก็คือส่วนที่แช่เท้านะครับสำหรับเอาไว้ผ่อนคลายร่างกายจากการเหนื่อยล้านะครับส่วนด้านหลังมองไปไกลๆฝั่งโน้นก็คือลานโยคะร้อนนะครับซึ่งเป็น ลานสุขภาพนะครับชาวระนองนะครับจะมา ออกโยออกกำลังกายโยคะร้อนกันที่นี่นะครับเพื่อ เพื่อให้ร่างกายได้รับความผ่อนคลายนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับบริเวณนี้นะครับก็คือบริการฟรีนะครับส่วนที่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็อยู่นอกเหนือจากนี้ไปนะครับจะอยู่เป็นของเอกชนนะครับแต่สำหรับบริเวณนี้นะครับจะเป็นฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไปนะครับ
บ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวาริน บ่อน้ำร้อนแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในสวนสาธารณะรักษาวาริน ถนนชนระอุ ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนองค่ะ มีด้วยกันสามบ่อ ได้แก่ บ่อพ่อ บ่อแม่ และบ่อลูกสาว เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยมีอุณหภูมิน้ำร้อนเฉลี่ยประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียส ถือเป็นบ่อน้ำร้อนแห่งเดียวของประเทศไทยที่ไม่มีกำมะถันเจือปน และทำให้ไม่มีกลิ่นกำมะถัน หรือกลิ่นไข่เน่าแต่อย่างใดค่ะ เทศบาลเมืองระนองได้ทำการปรับปรุง บ่อน้ำร้อนทั้งสามบ่อ และพื้นที่สวนสาธารณะรักษาวารินให้สวยงามมากขึ้นค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
ท่านผู้ชมครับด้านหลังผมนี่คือบ่อพ่อนะครับเป็นบ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวารินนะครับซึ่งบ่อนี้จะเรียกว่าบ่อพ่อจะมีทั้งหมดสามบ่อนะครับก็คือบ่อพ่อซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดระนองนะครับด้านบนนะครับก็คือจะเป็นบ่อแม่แล้วก็ฝั่งข้ามจากถนนนะครับก็คือบ่อลูกสาวนะครับซึ่งบ่อพ่อนี้นะครับมีความสำคัญก็คือเป็น น้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับ ทำบรมราชาภิเษก ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเมื่อที่ผ่านมานี้นะครับบ่อพ่อนี้ครับมันจะมีอุณหภูมิประมาณหกสิบห้าองศานะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับเป็นน้ำแร่ร้อนนะครับที่ดีแห่งหนึ่งในโลกนะครับน้ำแร่ร้อนที่นี่นะครับไม่มีกลิ่นกำมะถันนะครับผู้คนที่นี่ จะมารักษาโรคกันนะครับจะมา ใช้น้ำยารักษาใช้น้ำน้ำมนต์นี่ครับน้ำน้ำแร่ร้อนนี้มารักษา โรคเกี่ยวกับผิวหนังแล้วก็โรคปวด ข้อปวดกระดูกต่างๆนะครับซึ่งทำให้ ชาวระนองนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับน้ำบ่อน้ำแร่ร้อนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่อยู่ในระนองอ่าอยู่ที่สามารถเข้าได้ถึงง่ายมากนะครับ
บ่อน้ำร้อนบ่อพ่อ ก่อเป็นบ่อปูนซีเมนต์บนฐานยกพื้น น้ำร้อนภายในบ่อมีลักษณะใส ไม่มีกลิ่นกำมะถัน มีน้ำร้อนไหลล้นออกมาตลอดเวลา บ่อน้ำร้อนบ่อพ่อแห่งนี้ ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษก ทำเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อใช้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ในพระราชพิธี พระชนมพรรษาครบรอบห้ารอบของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ บ่อน้ำร้อนบ่อแม่ บ่อนี้ก่อเป็นบ่อปูนซีเมนต์เช่นเดียวกัน มีขนาดเล็กกว่าบ่อพ่อเล็กน้อย มีระดับน้ำลึกลงไปจากปากบ่อประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตร ส่วนบ่อสุดท้าย บ่อร้อนบ่อลูกสาว ตั้งอยู่ทางอีกฝั่งของถนนชลอุ มีลักษณะเป็นบ่อปูนซีเมนต์เหมือนกับบ่อพ่อบ่อแม่ค่ะ ด้านข้างของบ่อน้ำร้อนบ่อลูกสาว เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่บ่อน้ำร้อน ซึ่งได้จัดสร้างเป็นศาลา มีหลังคาคลุม ภายในศาลามีรูปปั้นของเจ้าพ่อและเจ้าแม่บ่อน้ำร้อน ตั้งวางด้านใน เพื่อให้คนได้สักการะตามความเชื่อกันค่ะคุณผู้ชม
ด้านหลังผมนี่คือนะครับน้ำนองฮอตสปานะครับเป็น นะครับสถานที่ที่ ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในการในที่รักสุขภาพนะครับนะครับที่นี่นะครับจะใช้น้ำแร่ร้อนนะครับจากบ่อพ่อนะครับจากน้ำแร่ร้อนรักษาวารินนะครับมาใช้ในการทำออนเซ็นแล้วก็ใช้บำบัด สุขภาพของนักท่องเที่ยวนะครับและที่นี่นะครับจะมีการนวดนะครับรับบริการการนวด ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับบรรยากาศด้านในนะครับเชิญตามผมเข้ามาดูเลยครับ
น้ำนองฮอตสปาตั้งอยู่ที่ถนนชลระอุ ฝั่งตรงข้ามกับสวนสาธารณะรักษะวาริน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เป็นสถานที่ให้บริการของภาคเอกชนค่ะ โดยเปิดให้บริการอาบน้ำแร่ร้อนที่จัดทำการให้บริการอย่างเป็นสัดส่วน แบ่งแยกหญิงและชาย นอกจากนี้ยังให้บริการสปาเพื่อสุขภาพ นวดคลายกล้ามเนื้อ นวดคลายเส้น นวดแผนไทย นวดหน้า นวดเท้าด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะของเราจะเป็นเอ่อน้ำนองฮอตสปานะคะจะมีบริการแช่น้ำแร่ค่ะแล้วก็มีจะมีบริการนวดน้ำแร่ของที่นี่นะคะส่วนฝั่งตรงข้ามอะค่ะจะเป็นของสวนสาธารณะค่ะของเราจะเป็นของเอกชนนะคะของเราจะเป็นอ่างแช่น้ำแร่เป็นอ่างส่วนตัวค่ะเป็นห้องปิดนะคะจะมีเป็นแยกฝั่งหญิงแยกฝั่งชายค่ะเราจะมีชุดแช่ให้มีผ้าเช็ดตัวให้สำหรับพี่ผู้หญิงจะเป็นผ้าถุงยางยืดค่ะส่วนพี่ผู้ชายนะคะจะเป็นกางเกงขาสั้นสำหรับให้แช่ค่ะ ของเราการแช่น้ำแร่ค่ะจะช่วยคลายเส้นค่ะจะช่วยคลายปวดเมื่อยแล้วก็อยากให้แนะนำอะค่ะถ้าลูกค้ามีเวลานะคะแนะนำให้แช่น้ำแร่ด้วยแล้วก็ไปนวดด้วยค่ะเพราะการนวดจะเป็นนวดผ่อนคลายค่ะเป็นนวดรีดเส้นนวดน้ำมันนะคะเปิดทุกวันค่ะเปิดบริการทุกวันเปิดสิบโมงปิดสองทุ่มนะคะ เอ่อในฐานะคนระนองนะคะอยากเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่แวะผ่านมาในจังหวัดระนองนะคะเป็นเมืองเล็กๆเป็นธรรมชาติค่ะถ้ามาถึงระนองแนะนำให้มาแช่น้ำแร่ค่ะถ้าไม่ได้มาแช่น้ำแร่มาไม่ถึงระนองนะคะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
มาเที่ยวระนอง นอกจากจะต้องไปอาบน้ำแร่ร้อนแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือ การชมอาทิตย์ลับฟ้าหน้าอ่าวระนอง บริเวณปากน้ำระนองค่ะ ภาพอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าเนินเขาแผ่นดินของเพื่อนบ้าน สวยงามมากๆ สายลมเย็นเอื่อยๆพัดโชยมา ทำให้ร่างกายสดชื่น โดยเฉพาะยามที่น้ำลง จะมองเห็นสรรพสิ่งมากมาย ทั้งสัตว์น้ำตัวเล็กๆ และหาดทรายที่ขาวนวลแม้จะไม่กว้างมากนัก แต่ก็สวยงามไม่แพ้ที่ใดเหมือนกันค่ะ นั่งดูอาทิตย์ลับฟ้าลับไปแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาอาหารค่ำกันค่ะ วันนั้นพวกเรามากินอาหารค่ำกันที่ร้านอาหารเคียงเล ซึ่งเป็นร้านอาหารซีฟู้ดริมทะเลระนอง ภายในพื้นที่ปากน้ำระนองกันค่ะ กินอาหารหลากหลายเมนู รสชาติถูกปาก เข้าบรรยากาศริมหาดชายทะเล ท่ามกลางกลิ่นอายของทะเล หลายๆคนมีความสุขและสนุกสนานมากจริงๆค่ะบรรยากาศที่เรียบง่ายเช่นนี้ คงจะหาไม่ได้ในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครเป็นแน่ หากมีโอกาสและเวลาผ่านมาที่ระนองนะคะ คุณผู้ชมไม่ควรพลาด แวะมาท่องเที่ยวอาบน้ำแร่ชิมอาหารอร่อยๆที่ปากน้ำระนองกันค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ติดตามชมรายการหนึ่งใน ไทยแลนด์เวิรลด์ ตอนต่อไปในวันเสาร์หน้าในเวลาเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์